ข้อคิดบทสรุปหนังสือ The New World Order Freemasonry และ Illuminists มหาอำนาจจริงในเงามืดของโลก ของเอราลฟ์ เอปเปอร์สัน แบบเน้นๆ 25 ข้อ รับประกันความสนุกเช่นเคย บทสรุป 25 ข้อ New World Order รับประกันความสนุก 1. Novus Ordo Seclorum บน 11 ดอลลาร์ เอปเปอร์สันชี้ว่านี่ไม่ใช่แค่คำสวยๆ แต่เป็นสัญญาลักษณ์แห่งการก่อตั้งระเบียบโลกใหม่ตั้งแต่แรกเริ่ม 2. เป้าหมายสูงสุดของ NWO คือการทำลายทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก ทั้งเสรีภาพปัจเจก ชาติ ศาสนา ครอบครัวและทรัพย์สิน เพื่อสร้างระบอบเผด็จการทางอุดมการณ์ 3. ศาสนาโลกใหม่จะบูชามนุษย์และเหตุผลแทนพระเจ้า และควบคุมประชากรด้วยการศึกษา เศรษฐกิจ จิตวิทยาและเทคโนโลยี 4. ผู้ผลักดันไม่ใช่รัฐบาล แต่เป็นเครือข่ายองค์กรลับ เช่น Freemasons Illuminati และ Theosophy ที่ซ่อนตัวในองค์กรที่ดูน่าเชื่อถือ 5. ผู้นำโลกที่เอ่ยถึง NWO บุคคลสำคัญอย่างเนลสัน ร็อกกี้เฟลเลอร์ เฮนรี่ คิสซินเจอร์ จอร์จ H.W. บุช และคาร์ล มาร์กซ์ ต่างใครพูดถึงระบอบโลกใหม่ ซึ่งเอปเปอร์สันฮ้องว่าเชื่อมโยงกันด้วยเป้าหมาย ล้มระบอบเดิม 6. การโจมตีศีลธรรม คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลง โดยมุ่งเป้าทำลายศาสนา โดยเฉพาะคริสต์ ครอบครัว และทรัพย์สิน และใช้การศึกษาเพื่อปรับโปรแกรมมนุษย์ใหม่ 7. สัญลักษณ์พีระมิดไร้ยอด คือคำมั่นของผู้ปกครองเงา ที่จะสร้างระเบียบใหม่โดยไม่มีพระเจ้า และใช้แสงสว่างของตน ซึ่งเป็น Luciferian Enlightenment 8. กลยุทธ์ 2 ประการ การสร้าง NWO จะเป็นแบบ Seeding by Stealth คือคนของพวกเขายึดอำนาจเงียบๆ และ Destruction by Nibbling กัดกร่อนโลกเก่าทีละนิด 9. สงคราม ความอดอยาก โรคระบาด ผู้เขียนเตือนว่าสิ่งเหล่านี้อาจถูกใช้เป็นตัวกระตุ้น ถ้าวิธีลอบเร้นไม่สำเร็จ 10. อิลูมินาติ ก่อตั้งโดยอดัม เวสเฮาป์ปี 1776 มีเป้าหมายชัดเจนคือ ทำลายศาสนาและรัฐชาติเพื่อสร้างรัฐบาลโลก 11. ฟรีแมซอนรีถูกกล่าวหาว่าเป็นเปลือกที่ซ่อนแนวคิดลัทธิบูชาลูซิเฟอร์ไว้เบื้องหลังภาพลักษณ์การกุศล 12 Theosophy นำโดยเฮเลนา บลาวัตสกี้ และอลิส เบลีย์ สร้างหลักการสอนเรื่องจักรวาลแห่งแสง และแผน The Plan เพื่อนำโลกสู่ยุคใหม่ที่ไม่มีพระเจ้าในพระคัมภีร์ 13 The Plan ของอลิส เบลีย์จะดำเนินการผ่าน 3 ช่องทางหลักคือ โบสถ์ สมาคมเมสัน และระบบการศึกษา เพื่อปลูกฝังคำสอนใหม่ 14 ลูซิเฟอร์คือผู้ให้แสงสว่าง เอปเปอร์สันชี้ว่าศาสนาของ NWO บูชาลูซิเฟอร์ในฐานะผู้นำแสงสว่าง และผู้ให้ปัญญาที่ปลดปล่อยมนุษย์จากพระเจ้า 15 คำพูดของอัลเบิร์ต ไพค์ ผู้นำเมซอนรีระดับสูงที่เขียนว่า Lucifer the light bearer, it is he who brings light and with it freedom and knowledge คือหลักฐานสำคัญที่ผู้เขียนหยิบยกมา 16 การเกลียดชังต่อคริสตศาสนา เป็นสิ่งที่เอปเปอร์สันพบเห็นได้ชัดในงานเขียนของนักคิด New Age ที่มองว่าคริสเตียนคือผู้ขัดขวางการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณมนุษย์ 17 การกวาดล้างผู้ที่ไม่พร้อม มีแนวคิดเรื่องการกำจัดผู้ที่ไม่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง หรือนำออกจากโลกหลายพันล้านคน เพื่อให้ยุคใหม่เริ่มต้นได้ 18 ลอร์ดไมเทรยา คือศาสดาผู้รวมทุกศาสนา คือพระคริสต์ เมสสิยา พระพุทธเจ้าองค์ที่ 5 อิหม่ามมหาดี ที่เบนจามิน เครมอ้างว่าลงสู่โลกแล้วในปี 1977 19 ศาสนาโลกใหม่ไม่ลบหลู่แต่ลบล้าง ไมเทรยาจะใช้วิธีรวมศาสนา เพื่อทำให้แก่นแท้ของคำสอนเก่าไร้ความหมาย แล้วแทนที่ด้วยคำสอนใหม่อย่างแยบยล 20 Ancient Mysteries คือรากฐานของศาสนาเร้นลับที่สอนแบบแบ่งระดับ โดยมีเพียงผู้ผ่านพิธีเท่านั้นที่จะได้รับแก่นแท้หรือความจริงที่แท้จริง 21 สัญลักษณ์งู ดวงดาว ดวงอาทิตย์ งูคือความรู้ และผู้ให้ความรู้ เชื่อมโยงกับลูซิเฟอร์ ส่วนดาวห้าแฉกหรือเพนตาแกรมใช้แทนมนุษย์ หรือกลับหัวเป็นเครื่องหมายลูซิเฟอร์ 23 มนุษย์สามารถกลายเป็นพระเจ้าได้ ในพิธีกรรมโบราณและฟรีแมซอนรีมีแนวคิดว่ามนุษย์มีศักยภาพในการเป็นเทพเจ้า โดยผู้ผ่านพิธีการขั้นสูงจะได้รับแสงแห่งสัจจะและเป็นเจ้าเหนือชีวิตตนเอง 24 โครงสร้างระดับของฟรีแมซอนรีมีถึง 33 ขั้น โดยเฉพาะระดับ 33 ที่ผู้เขียนอ้างว่าเป็นระดับที่เปิดเผยเป้าหมายที่แท้จริงของขบวนการ 25 คำสาบานนองเลือด สมาชิกฟรีเมซันรีต้องสาบานต่อ Great Architect of the Universe พร้อมโทษรุนแรง เช่น ลำคอถูกตัด หากผิดคำสาบาน ซึ่งเอเบอร์สันมองว่าเป็นการผูกพันระดับจิตวิญญาณ 26 รัฐบาลโลกเดียว One World Government คือเป้าหมายสูงสุด ที่ฟรีเมซันรีถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางในการฝึกบุคลากรเพื่อบริหารโลก และยึดครองโลกผ่านการบ่อนทำลายศาสนาและรัฐชาติ รวมเศรษฐกิจและการศึกษา และสร้างวิกฤตเพื่อเสนอทางออก ไม่แน่ใจว่าหลังจากอ่านจบแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง หรือว่าดวงตาบนยอดพีระมิดได้ตามหลอกหลอนคุณแล้ว